วันนี้ก็จะขอประรบปกินกาศเทศนาต่อไปตั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสนาท่านทรงตัดไว้อย่างนี้พมก็ทำอย่างนั้นด้วยกรรมฐานสี่สิบมหาปฏิปฐานสูตรจริิหก เจอณสิบห้าที่บาทสี่สังโยนิสิบบารมีสิบและก็ยังอื่นอีกมากก็พูดกันมาแล้วตอนนี้ไปก็มีเรื่องเก็บเล็กๆน้อยๆเมื่อคือนที่แล้วผมได้มาปรารบเรื่องการถวายทานเป็นสำคัญว่าท่าน ัญญาโกนัญญะที่ได้มีโอกาสเป็นพระหัตก่อนเพื่อนก็เพราะว่าการถวายทานของท่านเมื่อท่านถวายทานแล้วท่านก็ตั้งมนโนปณิธานปราถนาว่าในการใดถ้าข้าพระพุทธเจ้าจะมีโอกาสเด้มรูอ้อรหัตผล ขอบารมีพระอ,องค์สมเด็จพระทศพลพระธรรมและพระอริยะสงฆ์ท่างหลายร้อมได้ทานนี้ข้าพเจ้าได้ทำแล้วนี้ใสจงเป็นปัจจัยให้ข้าพระพุทธเจ้าได้เป็นอรหันต์ก่อนเพื่อนในโลกนี่ท่านต้องการเป็นพระอรหันต์ขนาดลูกขอปีต่อมาเราจะมาดูปัญญวัคีทั้งสามสิบขอโทษ ท่านพัทวคีสามสิบพัทวคีนี่แปลว่าผู้ที่เข้าถึงความเจริญแล้วท่านก็มีปัจจัยมาในเรื่องของทานเหมือนกันแล้วก็เรื่องที่ยังคาอยู่ไม่จบคือท่านกัดศพสามพี่น้องมีอุรุเวลากัดศพกบ้วกัดศพซึ่งเป็นพี่หน้าที่กัดศพเป็นน้องคนที่สอง ขยากรบศบเป็นน้องคนที่สามนี่ก็ปรารภจากการให้ทานเหมือนกันวันนี้ไม่จบเรื่องของท่านพรุ่งนี้ก็จบเจนว่าด้านสามท่านที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นผู้ปรารภในทานเป็นสำคัญเป็นพื้นฐานใหญ่แลหลังจากนั้นก็ปลายกฏว่าบางท่าน เช่นท่านพัฒนัฒวคีเมื่อถวายทานแล้วก็รักษาศินสำหรับท่นา,นา,ทานกระสบสาเปินนอน,นถวายทานแล้วก็รักษาศินสิบท่านพัตวคีนั้นรักษาถวายทานแล้วรักษาศินห้าล้วสอนรายการนี้เป็นปัจจัยใหญ่เป็นเหตุให้ท่านทั้งหมดตามที่กล่าวมาแล้วนี้ ตายจากความเป็นคนเราอาศัยทำความดีในศาสนาพราะองค์สมเด็จพระทศพลท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกและพระมโลกตามสมควรกับเวลาเมื่อองค์สมเด็จพระบระมศา,าสดาทรงบัติขึ้นในโลกท่านหลายพวกนี้ท่านก็มาเกิดเหมือนกัน ฟังแทศจากองค์สมเด็จพระพักกวันเล็กน้อยท่านก็บรรลุอลาตผลท่านฟังไว้อย่างนี้ท่านก็ฟังไว้แล้วก็ดูตัวของท่านด้วยว่าท่านทั้งหลายที่ทำที่กำลังฟังอยู่เนี่ยท่านทำอย่างท่านทั้งหมดนี้หรือเปล่าวัดตัวเราแล้จงอย่ามีความประมาท ประมาโทมจุนโนประทังรพระพุทธเจ้ากล่าวว่าบคุคคลใดผู้มีความประมาทบุคคลนั้นชื่อว่าตายแล้วคือตายจากความดีทอท่านนั้หลายจงอย่าอิมอยาเบื่อในความดีที่ท่านทำเมื่อเราทำความดีคราวนี้แล้วเราก็ทำดีให้มันยิ่งๆึง้นไปเอามันให้เต็มดีให้ได้ เราขึ้นชื่อว่าบุญบรารมีทั้งหมดถ้าเราสั่งสมมันบ่อยๆมันก็เต็มอย่างที่ท่านหลายทำกันแล้วในปัจจุบันเมื่อวานนี้ผมพูดกันที่เรื่องท่านหลายทำงานเป็นสาธารณะภายในขอบเขตของวัดแล้วแม้แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่ต้องการมาเจริญสมณธรรมหรือมาพักภาาใส ท่านทั้งหลายส่วนใหญ่ก็ให้ความเบาใจแก่ผมงานใดที่รับภาระไปแล้วก็ทำครบถ้วนทุกอย่างแต่งานใดที่ยังไม่ได้รับภาระแต่เห็นว่าสมควรจะทำท่านก็ทำก็ในความเต็มใจอย่างนี้มันเป็นทานหรือเปล่าทานหรือไม่ใช่ทาน คำว่าทานหมายถึงอมิตคือการให้เราให้ทานเนี่ยแปลว่าให้เราให้วัตถุเป็นอามิทสทานต่วาการให้กำลังแรงทำงานและสร้างสรรค์ความดีให้เกิดขึ้นในเขตของตนในจิตใจของตนอย่างนี้เป็นธรรมทานแล้วก็มาวันนี้อีกปรากฏว่างานที่ท่านทำ มันทั้งหนักทั้งเหม็นแต่ความจริงเนี่ยมันเหม็นในเวลาทํานะหรือว่าเวลาเดินผ่านไปมันเหม็นตีปราทูเนี่ยพอปริ้งแล้วมันจะหอมแต่ตอนหอมต้องระวังนะเราะมันเป็นไผ่ก่อนที่จะฉันอาหายคราวใด,ดให้พิจารณาเป็นอาหารปฏิโกรสัญญาเสียก่อน ถ้าไม่พิจรารณาเป็นอาหาเรปฏิโกฏสัญญาจะมีหวังปอมนรกแน่นรกมันมีง่ายสำหรับพระแต่ว่าสวรรค์พุ่มนิพพานก็ง่ายสำหรับพระและนักปฏิบัติเหมือนกันตั้งใจผิดมันก็ลงนรกตั้งใจถูกเราก็ไปสวรรค์ ก็ตั้งให้มันถูกซึ่งก็หมดเรื่องกันาหาเรปฏิกูลสัญญาถ้าไม่พิจารณาก่อนองสมเด็จพระชินวนวรกล่าวว่ากินก้อนเหล็กแดงดีกว่าเหล็กเผาแดงจนโชนร้อนจัดถึงปากปากพังถึงคอคอพังถึงอกงงอกพังท้องท้องพังร้อนตาย พอตายแล้วไม่มีใครร้อนดูเข้าเผาศพกันเมื่อเวลามีชีวิตอยู่เอาไฟไฟจูบเข้าไปจี้ทูบเข้าไปจี้นิดเดียวดีไม่ดีก็เวียงหัวหัวเราแตกหมดก็เจ็บก็ร้อนแก่แกโมโหแต่พอตายแล้วก็ใส่ไฟลุกคึบึบบคึบ,คบ,คบไม่ยักบน ้อนนี้มีประมาณชั้นใดทั้งกล่าวว่าท่านที่ฉันอาหารไม่พิจารณาเป็นอาหารีเปฏิโกรด,ดสัญญานี่สาหรับนักพรตที่เป็นครวาสเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็เหมือนกันต้องปฏิบัติอย่างเดียวกันถ้าทุกท่านพิจารณาอาหารเป็นอาหารีเปติโกรด,ดสัญญาลดท่านเอ๋ยผมขีดเส้นตายไว้เด็เลยว่าท่านเป็นอราหันหมดในชาตินี้ ไม่มีใครเหลือจำให้ดีนะเพราะอะไร,รญญาอาหารเรปรีโกเรสัญญาอาหารเรแปลว่าในอาหารปรีโกเรสัญญาแปลว่ามีความจําไม่ได้ว่าอาหารนี่มันสกปรกปลาทูที่ท่านไจุทงวันนี้มันสะอาดและสกปรกเมือ่อเราะพูดกันไปมันก็สกปรก ทำไมล่ะเพราะเขาใส่หลัววางไว้เดินหลีกไปโอดจมกนี่แสแดงว่าเรารังเกียจในกลิ่นนี่เวลาเราไปสัมผัสจริงๆโอ้โหต้องล้างมือกันกับแย่นี่ผมไม่ได้ตำหนิท่านพูดตามความเป็นจริงว่ามันสกปรกเราต้องล้างมือกัน แต่เวลาที่ปิ้งสุกทอดแล้วสีตอนนี้ชักหอมซะแล้วสัมผัสกับไปแต่ลิ้นซาบซ่านไปรสข้าวและความเค็มนึกชอบใจว่าเอ๊ะนี่มันเก๋ดีเป็นกันวันนี้น่ากลัวจะกินข้าวเลยมากนี่มันเป็นอย่างนี้ถ้านึกคึ้มๆแบบนี้แล้วก็ไม่เป็นเรื่อง ก็ต้องคิดว่าไอ้ก่อนที่เราจะได้มันมาไม่ใช่กินนี่มันเหม็นเหม็นแสนเหม็นมันก็สกปรกแสนสกปรกไอ้ของเหล่านี้มันสกปรกถ้าเรากินเข้าไปมันเป็นเลือดเป็นเนื้อเราไอ้เลือดเนื้อเรามันสร้างขึ้นมาด้วยความสกปรกเนื้อเลือดและเนื้อของเรานี่มันจะสะอาดและสกปรกท่านที่เป็นพระเป็นเนนเป็นผู้ชาย ถ้าจะเห็นสาวห,หรือไม่สาวที่ไหนเขาเดินมาเขาหน้าตาสะสวยพริ้มเราผิวพรรณดีแต่งตัวรู้สึกว่าโกเกไเป็นที่สะดุดตาสะดุดใจอาจจะอดคิดไม่ได้บอกแม่สาวน้อยสาวใหญ่สาวมากสาวเล็กคนนี้ถ้าได้มาเป็นคู่ครอ,องของเราไม่จะชื่นใจไม่น้อย แต่คิดก้นมาอย่างนี้แล้วก็หนไปดูอาหารไปนั่งนล็กดูเออเวลาเธอรับทานอาหารนี่เธอรับทานอาหารอะไรนะของที่จะกินเข้าไปคนจะไม่มีพื้นฐานไม่จาัก,การสกปร,รกคนจะกินอาหารที่กระมังเธอทั้งที่สวยนะหน้าตาเฉลิมเฉลมช้อยผิวพันผุดของจิยานุ่มนวลดูทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกใจไปหมด นี่เราก็เอาอาหารเรปฏิโกสัญญาขึ้นมาตั้งสัญญาแปลความจำอาหารจำในอาหารว่ามันเป็นของสกปรกมองไปดูเธอกินอะไรเนาะถ้าไม่เห็นได้กินก็ย่องยองยอง,ยองตามไปดูเวลาเขากินข้าวเขากินอาหารถ้ากินเหมือนเราแล้วก็เสร็จเราก็โถยนี่ดีแต่ขันนอก แต่ข้างในมันก็เลอะเทอะมันเรานั่นแหละคิดอย่างนี้บ่อยๆเพราร่างกายทุกส่วนของเราก็ดีของใครก็ดีมีสภาพเหมือนกันมันเต็มได้ปฏิความสุขปรกแต่คุณคิดอย่างนี้อะไรไมันจะเกิดขึ้นนั่นก็คือหนึ่งในพระอนาคามีจะเข้ามาถึงใจเรา หนึ่งในพระนาคาม,มีอะไรก็ได้ก,การตัดการมาันทะความพอใจในการมาคุณเพือรูปเสียงกลิ่นรสแะสัมผัสในระหว่างเพศในเมื่อเราเห็นเธอว่าสปกปรกเธอไม่สะอาดได้มันรักกันตรงไหนละ่ะมันรักลงได้เมื่อไรแล้วก็พิจารณาต่อไปถ้ารักกันเข้าแล้วพอเริ่มรักมันก็เริ่มทุกเริ่มรัก ก็เริ่มมีอันตรายเริ่มมีภัยเข้ามาถึงตัวมันทุกกันตรงไหนนะบางทีท่านอย่าเถียงว่าไอต้ตาดง,งตาคลงนี่มันแก่แล้วนี่ไม่รู้จักความรักในความรักที่มันสร้างความสดชื่นในแก่คนในคนที่ร่วมรักกันได้แล้วมันมีแต่ความสุข ตอนนี้ท่านนอนฝันไอความฝันอย่างนี้ท่านฝันหรือไม่ฝันนผมไม่รู้แต่ว่าผมมันฝันมาแล้วที่คุยให้ฟังเนี่ยผมฝันมาแล้วนะแม่ว่าทีผ่านหน้าแวบ,บเดียวไม่รู้ลูกเต้าเหล่าใครโนนอนปลายเท้าอยู่ที่ไหนมีชาติแต่กุลไปยังไงไม่รู้แต่ลักษณะท่าทางสุ่มเสียงของแกมันถูกใจไปจริงๆ ผมเคยคิดบอกแม่ถ้าได้หยอดจริงนี่มาเป็นคู่ครองปัตตุลอมันแสนสุขแล้วเกินนี่ผมคลั่งมาแล้วในสมัยก่อนผมเป็นหนุ่มก่อนคุณผมก็บ้ามาก่อนคุณเหมือนกันแต่ตอนนี้มันเลิกบ้าแล้วเพราะอะไรมันแก่สู้ใครเขาไม่ได้แต่ความจริงมันเลิกสู้คนไม่ใช่เลิกสู้ตนแก่ มันเลิกสู้ตั้งแต่ก่อนจะเข้ามาครองผ้ากาสาวพัดพอเริ่มขยับว่าจะเข้าเขตกาสาวพัดผมก็ตับตั้งใจแขวนนวมเลยเมื่อก่อนนี้ผมเป็นนักชกไม่เลือกขนาดชกดะเป็นคนใช้ได้แล้วก็เลือกนะเลือกหน่อย เรื่องจริยาท่าทางมันญาติอ่อนช้อยมีเจอไดจริยาดีแล้วไม่ดีพูดเพราะไหมมีความอ่อนหวานไหมมีการนิ่มนวลจริยาดีไหมมีระเบียบเรียบร้อยไหมถ้าขายคุณธรรมอย่างนี้เราไม่ชกอะท่าเท่าไรก็ไม่ชกถ้าชกไม่ได้ที่คุณยายคุณแม่ท่านเกลียดคนประเภทไม่ดี ถ้าถ้าทางดีมีระเบียบเรียบร้อยรักประเพณีนิยมอีนี้ไม่เป็นไรท่านสนับสนุนเพราะว่าท่านอยากได้หลานสะพายลูกสะพายแบบนั้นถ้าจรยยาแบบนี้แล้วก็ถ้าไปแตะกับใครเข้าๆาพามาบ้านทีไรทั้งท่านยายท่านแม่แล้วครับประคับประคองได้ชอบอกชอบใจแล้วว่ามาคิดมาคิดไปคุณเอ๋ มองมามองไปผมก็ชอบมองอีตอนที่มันจะบวดนะแม่ก่อนจะบวดถ้าจะเป็นนักมวยก็น,น่ากลัวโอ้อเกือบจะชิงแชมป์แชมป์จะาชูแต่พอใกล้จะบทหลวงพ่อปานยกวิสุทธิมักมาให้อ่านเท่านี้นอนตาปริบปริปริบ อ่านไปถึงอสุปสัญญากายชะตานนสติกรรมฐานชักจะเริ่มคลานไม่ไหวพอไปถึงขั้นปัญญาอิสุตินักไมรักที่มีสินนิเทศสมาธินิเทศปัญญานิเทศพอถึงปัญญานิเทศก็นอนพลิกตัวไม่ได้ พะในสมาธินิเทศเป็นไปกายยุคตานุสติกรรมฐานในกายเราทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีอะไรดีเลยไปดูแนวสุภกรรมฐานมดไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวมันเน่าไปหมดพอไปถึงบัญญานิเทศเอาแล้วที่พระว่าก็เรื่องทุกข์ก้โหมก็ปียโตชายเตโซโกปียโตชายเตพยัง เราบอกวความเศร้าโศกเสียใจมันมาจากความรักภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเรามันมาจากความรักจริงของท่านคนที่เราไม่รักเขาจะไปแต่งงานกับใครกี่ร้อยกี่พันกี่แสนคนและคนที่เราไม่รักเขาจะตายสกี่ร้อยล้านคนเขาจะมีภัยอันตรายอย่างไงเราไม่มีความรู้สึกสักนิด แม่ได้รู้ข่าวว่าไอ้คนที่เรารักแนตะ่มันไปเดินควงคู่กับใครแล้วส่งจดหมายกับใครคุยใครชักโมโหอ่ะเชื่อว่าโหเสียใจในใจน้อยใจว่าแม่เราอุตส่าห์อกเอาใจไม่น่าจะเอาใจเอาห่างอย่างนี้เลยมาแล้วนี่คนที่เรารักเคารพเราเคารพนับถือพราป่วยทำท่าจะาตายใจฝ่อ พอตายแล้วใจหว,วไปหลายวันเสยียใจว่าว่างจากท่านเส้วเราไม่มีความสุขนี่ท่านบอกว่าความเศร้าโศกเส,สยียใจมันมาจากความรักตอนนี้ภัยอันตรายมาจากความรักถ้ารู้ว่าคนรักเราไปเดินควงคู่กับใครโมโหแล้วโมโหรักโมโหหิวหิวรักนี่ไม่ดียอ่อมไปดักยิงท่านะ ดักตีดักฟันดักทำร้ายดักทำร้กกายด้วยการแท้ยงปวงหรือไม่ใช่นั้นก็ไปพูดเสียดสีเจ้าหนุ่มน้อยหนุ่มหน้ามนคนนั้นไม่ใช่นั้นก็คนรักของเราสร้างความสะเทือนใจให้มันเกิดทุกข์น่นตอนนั้นอันตรายมันก็มาทีเราด่าเขาได้เราเสียดสีเขาได้เขาจะมานั่งฟังเฉยยังไงเขาก็แค่เราเราก็แค่เขา มันก็คนมีกิเลสเหือนกันเราด่าเขาได้เขาชอบใจแต่เขาดา่าเราบ้างชักเราชักไม่ชอบใจนี่มันมาจากไหนภัยอันตรายมันเริ่มเกิดจากความรักนี้ไม่ดีก็ถูกข่าททำลายเอาเห็นไหมไอ้ที่ติดคุกติดตารางเพราะเรื่องของความรักขาดตัวตายเรื่องของความรักถูกยิงตายเรื่องของความรักเราฟังข่าววิทยุฟังข่าวนอสิฟมีทุกวัน แล้วก็เรารักอะไรเนะี่ยเรารักของสุกปรกคนรักที่เรารักแต่มันสวยตลอดกาลตลอดสมัยไหมใบถามคนแก่ที่ร่างกายท่านทรงไม่เคยไหวถามว่าเวลาที่สาวๆก่อนที่ท่านจะแต่งงานเนะี่ยท่านเลาเยแบบนี้หรือเปล่าถ้าลงเลาเยแบบนั้นเนะ่ไม่มีใครเขาเอาไม่มีใครเขาต้องการ เอาแถมกันในเขาเขายังไม่เอาเลยความจริงทุกคนก็มาจากความเปล่งปลั่มสวยสดงดงามเหมือนกันท่านทั้งชายและหญิงแต่้นตอนแก่แล้วหมดท่าแล้วไปถามคนที่ก็มีลกูกไม่เต้าที่ว่ามีลูกแล้วมันสุขขึ้นมาแล้วมันทุกข์มากขึ้นไอ้ก่อนที่ยังไม่มีลกูกในอยากจะมีลกูกพอมีลูกแล้วมันมีความรู้สึกเป็นยังไง นี่เป็นอันว่าถ้าเราใช้อาหาริปฏิกูลสัญญาเราเห็นว่าสภาพร่างกายของคนมันสกปรกเพราะว่ามันเกิดขึ้นมาจากความพื้นฐานของความสกปรกกำเนิดเดิมที่เราเกิดขึ้นก็จากคันมันดามันเต็มไปจากความสกปรกเชื้อที่จะเกิดร่างกายขึ้นมามันก็ขอสกปรก สิ่งที่บำรุงร่างกายให้เราสูงขึ้นมามันก็สกปรกเอ๊จะไปหาพระยศแล้วทีเนี่ยว่าจะว่าเรื่องฐานเอ้าไปหาพระยศก็ไปพระยศท่านไปรหันได้พร้อมด้วยคณะของท่านห้าิบห้าคนท่านพิจารณาอะไรถ้าเพราะท่านพิจารณาว่าหญิงท้องแก่ที่กำลังตายท้องกลมมาลอยน้ามาไม่มีญาติ เวลาขึ้นเชิงเดียก่อนน้ำมันชุ่มเผาไม่ใหม่ใช้ปลายไม้แหลมแทงเข้าไปเพื่อให้น้ำมันตกน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไขมันมันก็ไหลลงมาเหม็นกลิ่นฟุ้งแล้วสกปรกสีสีเย็นแตงเกิดนิพพทายยานวาโอหนอร่างกายของคนเราสกปรกอย่างนี้ ที่เรามาลหลงไหลฝ่ฝันแต่เพียงรูปโฉมนมพันภายนอกแต่ไม่ได้คิดถึงิีงภายในที่มันเป็นอย่างนี้นี่เรานี่งโง่มากท่านได้สุภสัญญาแล้วก็บอกเพื่อนอีกสี่คนเพื่อนคนได้บอกพ่อบอกแม่บอกเมียเมียก็เห็นใจนึกได้เห็นได้นึกรังเกียจในร่างกาย <c oughs> ไปบอกเพื่อนอีกห้าสิบคนเพื่อนก็มีความรู้สึกเหมือนกัน ฉะงนั้นพอชาตินี้แบบพบองค์สมเด็จพระพุทธกันเข้าท่านก็เลยสมเร็จอรหรันเพียงแค่ฟังเทง่ง่ายๆนิดเดียวคกอ,อนุป,ปุพิกถาเทศนาตามลำดับพระวุทธเจ้าเที่้งทานอานิสงส์ของทานอานิสงส์ของศีอานิสงส์ของการบทและโทษของการมาคุณเป็นต้น ถ้ามว่าห้าอย่างนะเพราะว่าสี่อย่างก็พอท่านฟังเท่านี้จบแรกเป็นพระโสดาบันฟังซ้ําอีกทีพุทธเจ้าเทศซ้ําไปหรหันนี่ก็เพราะว่าพระยศท่านนี้เป็นได้อสุพัญญยามาก่อนหากว่าบรรดาสาวกองค์สมเด็จพระชินนวรทุกคนวันนี้บำเพ็ญทานเป็นธรรมทาน อาศัยพรมีหารเป็นเบื้องหน้าทำงานทุกสิ่งทุกอย่างไม่เห็นความเหน็ดเหนื่อยไม่มีการดังเกียรติทำงานด้วยหน้าตาเช่มชื่นเบิกบานแสดงว่าใจท่านเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตาปราณีงานประเภทนี้เป็นการสงเคราะห์คนที่มีความยากจนเข็นใจในแดนธุรกันดาร ที่ไม่มีเพื่อนที่ไหนจะเป็นที่พึ่งได้ต่างคนต่างจนน้ำใจของท่านเป็นน้ํำใจที่เป็นยอดของมหากุศลให้ทานโดยไม่หวังผลในการตอบแทนว่ามันเลยแบบนี้พวกมันต้องมาช่วยฉันบ้างท่านไม่ได้คิดแบบนี้เพื่อจะสงเคราะห์จะทำงานให้มันเสร็จที่ได้สะดวกในการแจกจ่ายให้แก่เขา อย่างนี้ถ้าจะไปเทียบกันกับทายของท่านพวกนั้นมันก็ชนกันแล้วท่านนั้นหลายเหล่านั้นพระพุทธเจ้าเป็นอรหันต์ได้ถ้าท่านไม่เป็นอรหันต์ผมก็ซวยเต็มทีนี่ว่ากันทั้งชาติหนาความจริงท่านนั้นเกิดขึ้นมาทีเดียวท่านพระพุทธเจ้า่างก็เป็นอรหันต์แต่หากว่าตท่านทุกท่านถ้าพิจนารณาในด้านอาสุปสัญญา เนื่องจากอาหารเรปฏิรโกสัญญาเป็นพื้นฐานใหญ่คนท่านเกิดสังเวชในร่างกายขึ้นมันมาว่านี่มันสกรปรกหนอไม่มีอะไรสะอาดวัตถุธาตุทั้งหมดที่กินเข้าไปมันมาจะพื้นฐานจากความสกรปรกดูตัวอย่างปลาทูวันนี้ก็แล้วกันเหม็นทั้งกลิ่นทั้งคาวโหแต่เข้ามาทนไม่ไหว ถ้ากำลังใจของท่านคิดอย่างนั้นท่านก็ไปเทียบกับประยะ์ว่าปัญญาของท่านนี่กำหนดอารมณ์เช่นเดียวกับพระย์กับสหายพระยศกับสะหายพิจารณาร่างกายของสตรีที่กำลังมีคันเน่าเผาในวันนั้นเกิดนิพพิทาย,ยานชั่วครู่เดียว ความจริงกลับมาบ้านก็นึกแต่บางไม่นึกได้บางท่านยังมีผัวมีเมียกันอยู่ก็สมสู่กันตามปกติแต่ปัจจัยเพียงเดียวเดียวบรรดาในท่านหลายพวกนี้ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ลงมาเกิดใหม่มาเป็นลูกมหาเศรษฐีเพราะความเมตตาราณีเป็นสำคัญในที่สุดพวกท่านก็เป็นอรหันต์ชั้นใดอรรถบรรดาท่านประโยคข่าววจรทั้งหลาย ถ้ากินในกาทิศนานี้เล็กๆในน้อยก็ว่ากันไปตัวอย่างมีอยู่เล่าฟังมาเมื่อกี่นี้ท่านมีความดีชั้นใดผมว่าตามกำลังใจของพวกท่านทั้งหลายเวลานี้ถ้าจะคิดกันดูพิจารณากันตามความเป็นจริงแล้วท่านนั้นหลายมีกำลังใจไม่แพ้ท่านที่กล่าวนามมาเป็นตัวอย่างฉะนั้นขอท่านนั้นหลายจงทรงความดีนี่เหมือนเกลือรักษาความเค็ม เกลือที่ทําวันนี้ยรือวัจุดขงวันนี้จะไปทิ้งในในมะขามมันก็เค็มจะไปทิ้งในน้ําตาลมันก็เค็มจะไปทิ้งในของขมมันก็เค็มมันเค็มมันของมันอยู่ด้วยไปชั้นใดขอท่านาหลายจงรักษาความดีเมื่อเกลือรักษาความเค็มเมื่อดีแล้วจงอย่าท่านงงในความดีอย่าเลิงในความดีความดีจะสลายตน อารมณ์ที่เป็นอกุศลไม่เข้ามาครอบงำเพิ่มหลับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกใช้ดียาบทตามัียาใสใช้คำภาวนาและพิจารณาตามปัญญาของท่านจะจนกว่าเห็นว่าเวลานั้นสมควรคือเวลาสวัสดี